พวกเขาคืออัครสาวกซีโมน พวกเขาคือตระกูลที่ล่มสลาย พวกเขาคือผีที่ออกไล่ล่าล้างแค้นให้กับตระกูล และพวกเขาคือความรักที่ไม่อาจสมหวัง ใช่แล้ว พวกเขาคืออดีตคนจากตระกูลยากุซ่า นายหญิงและบริการส่วนตัวของเธอ นักฆ่าระดับอัครสาวกของราฟาเอล สาวกซีโมน ยูอิกะ ฉายา ภูตดาบ และสาวกซีโมนอย่างไม่เป็นทางการ คาเกโอะ อัจฉริยะโดยกำเนิดนั่นเองครับ อัครสาวกซีโมนของราฟาเอลนั้นแปลกกว่าคนอื่น เพราะดันมีสองคนที่ดำรงตำแหน่งนี้อยู่ แต่เป็นซีโมนตัวจริงและซีโมนอย่างไม่เป็นทางการ นั่นก็คือยูอิกะที่ดำรงตำแหน่งซีโมนอยู่กับคาเกโอะ คนที่ราฟาเอลอยากให้เป็นซีโมนของเขา แต่คาเกโอะเขาไม่ต้องการ เขาต้องการแค่คอยปกป้องยูอิกะ คาเกโอะเลยกลายเป็นซีโมนอย่างไม่เป็นทางการของราฟาเอล แต่ถึงแม้ว่าคาเกโอะนะครับจะไม่ต้องการตำแหน่งสาวกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าราฟาเอลนะครับแค่มอบตำแหน่งซีโมนให้ยูอิกะคาเกโอะก็พร้อมจะอยู่ทำงานให้กับเขานั่นเองครับ ตำแหน่งซีโมนของราฟาเอลจึงมีนักฆ่าสองคนในทันที คือซีโมนตัวจริงกับซีโมนที่เปรียบเสมือนเงาอีกคนนั่นเองครับผม ตระกูลดาบภูตผี ตระกูลยากุซ่าจากประเทศญี่ปุ่นที่เป็นบ้านเกิดของยูอิกะ ลูกสาวของท่านเจ้าตระกูลที่มีบริการส่วนตัวที่คอยปกป้องเธอ คือคาเกโอะ สัตว์ร้ายที่ขย้ำทุกคนอย่างโหดร้ายแต่คาเกโอะนั้นนะครับเขาไม่ใช่คนของตระกูลดาบภูตผีแต่แรก เขานั้นเป็นเด็กทารกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงจากพรรคเสือดาวพิษ ที่โดนตระกูลดาบภูตผีไปทำลายจนสิ้นซากแล้ว แต่ท่านเจ้าตระกูลนะครับกลับรับเด็กทารกของศัตรูมาเลี้ยงดู และคาเกโอะนั้นนะครับก็เป็นเด็กที่พิเศษ เพราะพรรคเสือดาวพิษนั้นนะครับจะรับเด็กที่มีความทนทานพิษ เข้ามารับพิษที่ร้ายแรงเพื่อสร้างเด็กที่มีเลือดเป็นกรด เลือดที่ละลายได้แม้กระทั่งผิวหนังและเหล็กกล้า นั่นแหละคือความพิเศษของตัวคาเกโอะ แต่ทว่านะครับนอกจากเลือดพิษของคาเกโอะแล้ว เขายังเป็นเด็กที่เป็นอัจฉริยะโดยกำเนิด เรียนทักษะอะไรก็เก่งได้อย่างรวดเร็ว ท่านเจ้าตระกูลนะครับกลัวว่าคาเกโอะจะเป็นอันตรายต่อตระกูลในอนาคต และเพื่อป้องกันเหตุการณ์นั้น เจ้าตระกูลเลยทำการสร้างโหลแก้วปิดฝาเพื่อคุมคาเกโอะเอาไว้ กดเขาเอาไว้ไม่ให้กล้าทะเยอทะยาน ทั้งไล่เขาไปเป็นคนรับใช้ ไม่ให้เรียนวิชาการต่อสู้ กดขี่เขาสารพัดเพื่อให้เขาต่ำลง และไม่ว่ายังไงก็ตาม คาเกโอะนั้นก็ไม่มีทางขึ้นไปอยู่สูงกว่าเจ้านายของเขาได้แน่นอน นั่นคือสิ่งที่เจ้าสำนักวางหมากเอาไว้แล้ว แต่ในชีวิตที่ดูหมดอาลัยตายอยากแล้ว มีแต่ความแค้นต่อตระกูล แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขายังอยู่รับใช้ตระกูลนี้ นั่นก็คือสาวน้อยยูอิกะ ลูกสาวท่านเจ้าตระกูล สาวน้อยไร้เดียงสา คนที่กล้าเรียกคาเกโอะว่าเป็นพี่ชาย คาเกโอะจึงคอยอยู่เคียงข้างและปกป้องคุณหนูยูอิกะมาตลอด จนกระทั่งตระกูลดาบพูดผีถูกบุกโจมตีจนล่มสลาย คาเกโอะและยูอิกะหนีไปได้ แต่ทว่ายูอิกะจากสาวน้อยไร้เดียงสาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป คิดแต่เรื่องล้างแค้น ฝึกฝนเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะไปล้างแค้น จนสุดท้ายนะครับวิชาดาบของเธอและเลือดพิษของเขาก็สามารถล้างแค้นโค่นล้มยากุซ่านับ สองพัน ชีวิตได้สำเร็จ แต่แล้วมันยังไงกันล่ะ พวกเขาล้างแค้นสำเร็จแล้ว แต่ก็ไม่มีบ้านให้กลับ พวกเขาจึงสัญญากันว่าจะไปยังที่ที่มีแค่เราสองคน ที่ที่มีแสงแดดส่องสว่าง และนอนอาบแดดกันทั้งวัน แต่ทว่านะครับวันนั้นก็ไม่อาจจะมาถึงและไม่อาจเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะยูอิกะนะครับได้สิ้นใจตายในอ้อมแขนของคาเกโอะไปแล้วนั่นเองครับ และเมื่อความจริงปรากฏนะครับ เรื่องการบุกโจมตีตระกูลดาบพูดผีนั้นกลับเป็นฝีมือของราฟาเอล บอสแห่งกอรี่ขับ เพราะว่าราฟาเอลต้องการตัวคาเกโอะ แต่ตระกูลดาบพูดผีนั้นยิงทะนงตนและไม่ยอมใคร ราฟาเอลจึงใช้อีตระกูลให้ไปทำงานโจมตีให้ เพื่อที่จะได้ไม่โดนกลับมาล้างแค้นทีหลัง จนเมื่อยูอิกะและคาเกโอะแก้แค้นสำเร็จ จนไร้ที่ไปไม่มีที่พึ่ง ราฟาเอลก็โผล่เข้ามาแล้วเสนอตำแหน่งสาวกให้กับคาเกโอะ แต่คาเกโอะไม่อาจจะอยู่สูงกว่านายของเขาอย่างยูอิกะได้ จึงไม่ยอมเป็นสาวกซีโมน ราฟาเอลจึงมอบตำแหน่งให้กับยูอิกะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคาเกโอะยังไงก็ต้องทำงานให้กับเขาอยู่ดี ตราบใดก็ตามที่ยูอิกะยังเป็นคนของราฟาเอลนั่นเองครับ ด้านความสามารถนั้นนะครับยูอิกะเชี่ยวชาญวิชาดาบของตระกูลดาบพูดผีใช้วิชาดาบได้อย่างดี เพราะว่าเธอนั้นเคยถูกกล่าวว่ามีพรสวรรค์ พร้อมทั้งเธอนะครับยังใช้ไอเทมช่วยในการต่อสู้ที่อยู่ในรูปลักษณ์ของน้ำหอม น้ำหอมที่เป็นยากล่อมประสาทก่อให้เกิดภาพหลอนที่แค่คนสูดดมเข้าไปก็ทำให้คู่ต่อสู้นั้นไม่สามารถรับมือหรือทนทานต่อฤทธิ์ของน้ำหอมได้เลย จนเกิดภาพหลอนและก็ต่อสู้กับยูอิกะได้อย่างยากลำบากนั่นเองครับ แต่ถึงแม้ว่าเธอนั้นนะครับจะเป็นนักฆ่าระดับ เอส หรือระดับสาวกก็ตาม แต่ความเป็นจริงแล้วนะฝีมือเธอห่างไกลจากระดับ เอส มากหลายเท่า จึงคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วนะครับระดับของเธอควรจะเป็นระดับ เอ ซะมากกว่า ทางด้านความสามารถของคาเกโอะนั้นนะครับเขาเป็นอัจฉริยะโดยกำเนิด ต่อสู้โดยไม่มีศิลปะการต่อสู้เพราะถูกห้ามให้เรียน แต่ถึงจะไม่มีศิลปะการต่อสู้อะไรเลยนะครับเขาก็ใช้สัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับในการต่อสู้ แต่ก็ยังเก่งกาจมาก และมาพร้อมกับความสามารถพิเศษติดตัวอย่างเลือดพิษ เลือดที่มีสถานะเป็นกรดหลอมละลายได้แม้กระทั่งผิวหนังและเหล็กกล้าที่เขาเอามาประสานกับกรงเล็บที่ยากจะมีใครรับมือได้ เขาไม่สามารถเอาตัวเอาแขนไปรับการโจมตีได้แน่ๆไม่อย่างนั้นเนื้อหนังคงโดนละลายจนหลุดล่อนออกไป แต่ก็ดูเหมือนว่าคาเกโอะเองนะครับก็จะถึกทนทานอยู่พอตัวด้วย ขณะที่ว่าโดนทัดเดอัสโจมตีใส่เต็มๆ เขายังดูไม่ได้เจ็บสาหัสอะไรมากขนาดนั้นนั่นเองครับ แถมด้วยข้อมูลส่วนตัวหน่อยละกันนะครับ กับชื่อจริงยูอิกะ ตำแหน่งอัครสาวกซีโมน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ความชอบก็คือคาเกโอะและตระกูลดาบพูดผีเมื่อ แปด ปีก่อนครับ และอีกคนนะครับก็คือคาเกโอะตำแหน่งอัครสาวกซีโมนอย่างไม่เป็นทางการ ส่วนสูง สองร้อย เซนติเมตร น้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมแน่ๆ สิ่งที่ชอบทุกอย่างที่ยูอิกะชอบนั่นเองครับผม และสุดท้ายแล้วนะครับอัครสาวกซีโมนของราฟาเอลก็จากไปหมดแล้ว สาวกตัวจริงอย่างยูอิกะนะครับก็ตายในการปะทะกันกับคิมซุนกู ส่วนสาวกเงาอย่างคาเกโอะก็เลือกที่จะย้ายข้างเมื่อรู้ความจริงว่าต้นตอเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดกับคุณหนูยูอิกะของเขานั้นมาจากราฟาเอลทำให้คาเกโอะนั้นนะครับตัดสินใจร่วมทีมกับคิมซุนกูเพื่อจัดการราฟาเอลลงให้ได้นั่นเองครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปอัครสาวกอันดับที่ สิบเอ็ด ซีโมนรุ่นใหม่ของราฟาเอล ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับทั้งสองคนยูเอกะและคาเกโอะนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ